จำได้ไหมครับคำทำนายที่แม่นยำเรื่องของภัยพิบัติ ผมพูดตั้งแต่เดือนมิถุนา แล้วก็บอกว่าเดือนกรกฎาเป็นต้นไป เป็นต้นไปเลยนะครับโดยเฉพาะกรกฎาสิงหากันยาสามเดือนนี้ก่อน วิกฤตการเมือง วิกฤตพรรคการเมืองสวสส ผมไม่เห็นอะไรเลยที่ผมเคยพูดแล้วก็จะมีแบบหานายกไม่ได้อะไรก็แล้วแต่หรือที่ผมพูดไปว่า เราเอ่อ นายกประเทศไทยคุณแพทองธารจะออกจาก ตำแหน่งหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ผมได้พูดเรื่องหนึ่งว่าวิกฤตมันเกิดขึ้นสี่ละสี่อย่าง วิกฤตภัยพิบัติ เดือนกรกฎาคมตั้งแต่วันที่หนึ่งเลย เกิดขึ้น ภัยพิบัติรุนแรงที่สุดในโลกแม้กระทั่งความร้อนที่ สี่สิบหกจุดห้า องศา ในแถบยุโรปโดยเฉพาะที่สเปน ฆ่าชีวิตคน ไฟไหม้ป่า พายุแม้กระทั่งวันนี้ที่ผมทำนายก็คือวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ผมพูดตั้งแต่เดือนมิถุนาพูดตั้งแต่ตอนช่วงมกราคมกุมภามีนาตลอดเลยว่ากรกฎานี้ต้องระวัง แล้วก็มันพูดถึงภัยพิบัติทุกอย่าง แล้ววันนี้ที่ผมพูดถึงเนี่ย พายุกำลังจะเข้า ยังไม่เกิดพายุที่เขาบอกว่ากำลังจะเข้าด้วยชื่อพายุวิภา ซึ่งจะเข้าตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองโดยประมาณ แต่ทุกประเทศที่วิ่งผ่านพังเละเป็นหน้ากอง ทุกอย่างที่ผมพูดก็คือตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า ตั้งแต่กรกฎาคมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือที่ไหนน้ำท่วมจะท่วมหนักขึ้นที่ไหนไม่เคยท่วมจะท่วม แล้วทุกอย่างเป็นประวัติศาสตร์ จะทำลายสถิติทุกอย่างมากกว่าปีที่แล้วที่เคยทำนาย ฝนร้อยปีฝนพันปีน้ำท่วม ที่นิวยอร์กก็โดน เกาหลีใต้ล่าสุดนี้ก็โดนหนักมากซึ่งไม่เคยเกิดเนาะ หนักมากๆทุกที่เลยบนโลกใบนี้ ญี่ปุ่นไต้หวันแล้วที่สำคัญที่สุด ก่อนหน้านี้ผมพูดว่าผมเป็นห่วงสองประเทศ เรื่องของภัยพิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือที่ญี่ปุ่นแล้วก็ที่ ฟิลิปปินส์แล้วก็สามที่ครับฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นแล้วก็ Korea เกาหลีใต้ แล้วก็เกิดขึ้นหมดทุกที่ พายุยังไม่ทันเข้าเมื่อวานนี้วันที่สิบเก้าน้ำท่วม หลายจุดหลายที่ แล้วมาบอกว่ารอการระบายคือน้ำท่วมขังมันไม่ใช่มันไม่ได้น้ำท่วมขัง การที่ฝนตกแค่ชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงแล้วก็ท่วมเละจนถึงขึ้นฟุตพาทเลยฟุตพาทไป อันนี้มันหนักมากเหมือนกับน้ำท่วม ครั้งก่อนเมื่อปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบสี่ ตอนนั้นก็ทำนาย แต่จะบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้เราจะพูดถึงการทำนายภัยพิบัติ โอเคเรารู้แล้วว่าเราทุกคนเตรียมตัว เขาบอกว่ามีบรอดเซลคนไทยเรียกเนาะ ก็คือมีการคำคำเตือน ให้ยกของขึ้นที่สูงระวังจะเกิดพายุครั้งรุนแรง ให้ให้อยู่ในที่ปลอดภัย อันนี้คือการเตือนผมว่าการดูดวงก็เหมือนกัน เป็นการเตือนภัยตัวเองเป็นการป้องป้องกัน แล้วก็เป็นการเตรียมตัวที่จะอยู่รอด หรือเอาชนะปัญหา ฉะนั้นที่ผมพูดทั้งหมดวันนี้เนี่ย เวลาผมทำนายดวงก็มา เตือนภัยเท่านั้นเหมือนที่ผมบอก ถ้าใครเชื่อก็ปลอดภัย ถ้าใครไม่เชื่อไม่เป็นไรครับใช้ชีวิตปกติ เพราะว่าอันนี้เป็นความเชื่อล้วนๆคนคุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณในการฟัง แต่ถ้าดูรายการผมจริงๆผมสอนเรื่องสมาธิเพื่อการรักษาโรคสมาธิเพื่อการหยั่งรู้ หรือว่าสอนเรื่องการหาเงินจากการแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศ หรือว่าผมพูดถึงเรื่องของพลังงานตัวเลข อันนี้เป็นความเชื่อ อย่ามองเป็นเรื่องความงมงายครับ เพราะว่าถ้าเรามีอะไรดีอยู่กับตัว ของหนึ่งสิ่งที่มันดีอยู่กับตัว มันก็ช่วยเราเป็นตัวช่วยแต่ถ้ามันจะดีมากก็คืออะไรปัญญา ถ้าเรามีปัญญาที่จะแก้ไขกับปัญหากับทุกอย่างหรือการใช้ชีวิตอย่างมีปัญญา นั่นคือสมาธิ สมาธิที่จะทำให้คุณผู้ชมเกิดปัญญาแล้วก็ มัน ผลประโยชน์ของมันคือสุขภาพแข็งแรงอ่อนกว่าวัยหายป่วย แต่สิ่งสำคัญก็คือปัญญาที่จะเกิด เราอาจจะคิดแค่นี้ วันหนึ่งเราฝึกลมหายใจโปรเพทัสเราคิดไกลไกลกว่านั้นได้ ฉะนั้นจะบอกคุณผู้ชมว่า <coughs> คำทำนายเกิดขึ้นหมดแล้วนะ กรกฎาคมเกิดแล้วตั้งแต่ต้นวันที่หนึ่งแต่บอกก่อนแล้วนะผมไม่ได้มาติดเขาเรียกว่ามาโหนกระแส ว่าเออเราตอนนี้เขามีภัยพิบัติกันแล้วเรามาทำนายไม่ใช่ผมทำนายก่อนตั้งแต่ปีที่แล้วต้นปีแล้วก็พูดถึงเดือนกรกฎาคม วิกฤตที่เกิดขึ้นเช่นวิกฤตการเมือง วิกฤตนายกวิกฤตคุณทักษิณวิกฤต ทุกอย่างเป็นวิกฤตแล้วกัน ภัยพิบัติ หรืออุบัติภัยที่พูดไป โอ้มันแรงมากเนาะ บางคนอาจจะคิดว่ามันเกิดขึ้นทุกวันน้ำท่วม คนที่อยู่พื้นที่ตรงนั้นเขาไม่ได้ท่วมทุกวันครับเขารู้ว่าอันนี้คือท่วมหนักอันนี้ไม่เคยเกิด เหมือนกับพี่ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อพี่ดำที่ขายร้านขนมจีนอ่าข้าวซอยน้ำเงี้ยวรอบเกาะอยู่ที่ถนนสันโค้งน้อยบอก ตั้งแต่เกิดมาจนถึงพ่อเขาอ่ะยังไม่เคยท่วมที่บ้านแล้วเขาบอกนี่มันท่วมมันคือท่วมทั้งเมืองแม่สายละ แล้วมันก็เกิดขึ้นคนที่อยู่ พื้นที่ตรงนั้นเขาจะรู้ดีที่สุด คุณผู้ชมถ้าเราเป็นคนเมตตานะส่งกำลังใจดีกว่า ส่งกำลังใจส่งความช่วยเหลือ ถ้าเราไม่มีเงินมีทองช่วยอะไรไม่ได้ส่งกำลังใจ ตั้งอธิษฐานจิต บางคนถือพุทธศาสนาก็แผ่เมตตา ส่งให้เขาอยู่รอดปลอดภัยให้เขา พ้นภัยพิบัติ ถ้าเรานับถือศาสนาอื่นก็เหมือนกันให้กอด ให้พระพระผู้เป็นเจ้าหรือลอดหรือว่า เอ่อ อัลเลาะห์มา ดลบันดาลให้ชีวิตเขาไปในทิศทางที่ดี ดีกว่าเราไปคอมเพลน ตำหนิ ว่ากล่าวบ่น อันนี้มันเป็นนิสัยของการทำลาย ฉะนั้นเวลาเราฟังเรื่องอะไรสักอย่างถามตัวเองก่อนเรากำลังคิดบวก คิดดีหรือเปล่า ถ้าสิ่งที่เราคิดมันทำลายหยุดเถอะ บางคนหยุดไม่ได้นะเพราะว่ามีโรคประจำตัวเขาเรียกว่าสะใจ อันนั้นก็ปล่อยเขา แต่ถ้าคนไหนที่แบบค่อนข้างรุนแรงขับรถปาดหน้ากันลงไปชกต่อยทำร้ายเขาพอเขาชักปืนยิงอ้าววิ่งหนี ก็เพราะว่าความใจร้อนเนี่ยเพราะว่าวันนี้เจอคนจริงไงเขามีปืนไง ฉะนั้นเนี่ยบางเรื่องเนี่ยใจเย็นลงนิดนึง ถอยตัวเองออกมานิดนึง ฟ้าจะสว่าง ในที่สุดแล้วก็จะพ้นภัย ความใจร้อนไม่มีใครจะ รอดพ้นนะ ความใจร้อนสร้างความเสียหาย คำว่าใจร้อนคือร้อนใจนะ มีคนมากมายที่ หมดหมดหนทางชีวิตก็เพราะว่าความใจร้อนฉะนั้นคุณผู้ชมต้อง อยู่กับลมหายใจ มีสติและมีปัญญา ถ้าใครติดตามผมหรือว่าดูรายการผมอ่ะ จริงๆผมไม่ได้เชิญชวนคุณผู้ชมแบบใครมาดูดวงนะ แน่นอนผมดูดวงยี่สิบห้านาทีสี่คำถามแต่ผมมีเงื่อนไข คนที่จะบูชาเลขท้ายมือถือ หรือว่า เอ่อเลขที่บ้านอะไรหนึ่งตัวเลขอะไรก็แล้วแต่ที่ผมพูดเช่นเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อจักรวาลชื่อให้ที่มันมีความเป็นมงคลกับตัวเองเป็นพลังงาน สิ่งสำคัญคือต้องไม่ลำบากเรื่องเงิน มีคนเขียนมาผมก็ต้องถามก่อน ลำบากไหมครับถ้าไม่ลำบากก็โอเค อ่ะผ่านละถ้าลำบากถ้าลำบากก็ไม่ได้ละไปฝึกก่อนนะครับไปฝึกลมหายใจโพเพทัสลองไปทำในที่ผมแนะนำหรือไม่งั้นก็ดูดวงฟรีอย่างที่ผมทำนายทุกสิบห้าวัน หรือว่าดูว่าคนเกิดวันนี้วันนี้มันแปลว่าไงคนมีบ้านเลขที่นี้เลขท้ายมีแปลว่าอะไรหรือคนมีเลขท้ายมือถือแปลว่าอะไร อันนั้นก็เป็นประโยชน์ของเรา อย่างที่สองถ้าผ่านเรื่องว่าฉันพร้อม แต่ฉันเนี่ยไม่มั่นใจ คือไม่ศรัทธาพออย่าเพราะว่าการดูดวงมันต้องเปิดใจ เปิดใจปุ๊บเปิดพลังงาน